วิถีชีวิตในปัจจุบันที่เปลี่ยนไปทำให้พฤติกรรมการใช้สายตาเปลี่ยนตาม จากการศึกษาพบว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ต่อเนื่อง นานมากกว่า สาม ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งทำให้เกิดอาการ Computer Vision Syndrome เป็นสาเหตุให้ตาแห้ง แพ้แสง พร่ามัว สายตาเสื่อมก่อนวัย จนอาจเป็นสาเหตุให้จอประสาทตาเสื่อม จนถึงขั้นตาบอดได้ ปกป้องดวงตาคู่สวยของคุณจากทุกปัญหาดวงตา OVO THREE YE ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมการดูแลดวงตา สาม ขั้นตอน ฟื้นฟู เสริมสร้าง ปกป้อง OVO THREE YE อุดมด้วยสารอาหารอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติหลายชนิด Astaxanthin จากสาหร่ายแดง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า ช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตา ช่วยปรับสมดุลความดันตา สารสกัดบิลเบอรี่ สารสกัดที่อุดมด้วยสารแอนโทไซยาโนไซด์ช่วยให้หลอดเลือดในดวงตาแข็งแรง ลดอาการตาแห้ง และช่วยให้การมองเห็นในเวลากลางคืนได้ดีขึ้น สารสกัดบลูเบอรี่ ป้องกันความเสื่อมของเรตินา Lutein และ Zeaxanthin สารสกัดสำคัญที่ช่วยดูดซับแสงสีฟ้าที่ทำให้จอประสาทตาเสื่อม และช่วยเพิ่มระดับการมองเห็นในผู้มีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม สารสกัดโกจิเบอรี่ ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันความเสื่อมของเลนส์ตา เบต้าแคโรทีน เป็นโปรวิตามิน เอ ช่วยให้มองเห็นได้ดีในเวลากลางคืน ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก ถนอมดวงตา ปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าหน้าจอและฝุ่นควัน เพิ่มความชุ่มชื้น เสริมความยืดหยุ่นให้หลอดเลือดในตา ลดการเมื่อยล้าจากการใช้สายตาเป็นเวลานาน เพราะดวงตามีคู่เดียว เริ่มต้นใส่ใจ ดูแลดวงตาของคุณตั้งแต่วันนี้ OVO THREE YE ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากพืชธรรมชาติ เพื่อดูแลสุขภาพดวงตา